เข้าวัดกราบพระชำระจิตใจ ร้อนรุ่มสวงใน อาศัยวัดว่าบรรเทา ผิดหวังใจป่วย โชคไม่อำนวยช่วยเรา เปิดใจรับเอา พระธรรมปัดเป่าดวงมัน เข้าวัดเถิดนะอย่าได้โศกา พระพุทธรักษา พระธรรมมาช่วยป้องกัน พระสงฆ์นาบุญช่วยลุนหนุนทางสวรรค์ ปัญหาจบพลัน เพียงท่านสงบอุรา ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น หายใจเข้ารู้ทัน หายใจออกมันภาวนา จิตแจ่มใส เพราะได้รับการศึกษา ศีลสมาธิปัญญาดีกว่าปริญญาทั่วไป
ด้วยเหตุนี้เองอำเภอขุขันธ์ โดยการมีส่วนร่วมของคนขุขันธ์ที่เชื่อว่าถ้าเราอยากสร้างเรื่องราวดีๆขึ้นมานั้น คนขุขันธ์ทุกคน สามารถที่จะลุกขึ้น แล้วจัดการ แก้ปัญหาได้โดยการมีส่วนร่วมของคนขุขันธ์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นี่คือการก่อกำเนิดขึ้นมาของกลไกที่เรียกว่าเครือข่ายประชาสังคม คือสังคมของประชาที่จะร่วมกันพัฒนาและแก้ปัญหาเมือง
วันนี้เป็นวันมงคลเป็นโอกาสดียิ่งทราบจากฝ่ายเลขาว่าที่นี่คือต้นแห่งประชาสังคม อำเภอขุขันธ์ ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นที่เริ่มต้นและที่นี่ก็เป็นบทสรุปของการดำเนินงานในรูปประชาสังคมวันนี้ผมเชิญทุกภาคส่วนราชการมาแต่เราจะใช้ คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอนะครับซึ่งมีระเบียบกฎหมาย รองรับโดยที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเป็นฝ่ายเลขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ในรูปของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอก็จะมีทุกภาคส่วนราชการแม้กระทั่งภาคเอกชนภาคประชาสังคมเข้าไปร่วม ทุกคนทุกหน่วยงานมาที่นี่ได้ประโยชน์หมด ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจพัฒนาชุมชนคณะผู้บริหารสถานศึกษาเกษตร ส่วนราชการต่างๆนะครับ วันนี้เป็นวันมงคลมีทั้ง คณะสงฆ์มีทั้งสถานศึกษา มีทั้ง บ้าน ราชการทุกภาคส่วนเรามารวมกันตรงนี้นายอำเภอมาให้กำลังใจนายอำเภอมากระตุ้นนายอำเภอจะมายืนเคียงข้างกับพี่น้องประชาชนเราจะไปด้วยกัน สิ่งที่พวกเราจะคุยวันนี้ ทุกคน คุยได้พูดได้พูดในเชิงสร้างสรรค์พูดในทางที่จะทำอะไรอย่างไรให้เมืองขุขันธ์เรามีความสุข นะครับผมขอยืนยันว่าพวกเราจะร่วมกันในโอกาสนี้ผมขอเปิดเวทีการเสวนา สร้างเมืองขุขันธ์ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชเนี่ยถ้าหมู่บ้านไหน จะทำหมู่บ้านศีลห้าผมโมทนาบุญด้วยส่วนตัวผมตั้งใจรักษาศีลห้ามานานแล้วนะครับ อาจจะดูไม่น่าเชื่อถือว่าผมหน้าโหดมากนะครับ แต่ผมตั้งใจนะครับ ทำไมถึงเลิกนะครับเพราะอบายมุขศีลห้าคือต้นตอของปัญหาทุกอย่าง เราแค่เอาหลักการของสุราเรื่องเดียวเนี่ย มันก็ช่วยให้เราไม่ขาดสตินะครับ ไม่เฉพาะเหล้านะครับเรื่องอื่นด้วยเรื่องอบายมุขด้วยเรื่องการพนันในงานศพด้วยนะครับผมอยากให้ทำหมดทุกอย่าง
เคยบอกว่าท่านผู้ปกครอง อาทิตย์หนึ่ง ลองให้ลูกทำอาหารให้กินหน่อยสิ เพราะลูกทำอะไรไม่เป็นเลยนอกจากต้มไข่นะครับ บางคนทำอะไรไม่เป็นจริงๆทอดไข่ก็ยังไม่นะครับ บางคนนะครับ นั่นคือเยาวชนขณะนี้นะครับเท่าที่ผมถามนะครับเขาจะเชื่อเฉพาะโซเชียลพ่อแม่บางครั้งเขาไม่เชื่อแม้แต่ครูบาอาจารย์สอนเขาก็ดูแต่โซเชียลอยู่นั่นแหละครับตามที่จริงแล้วใช่สิทธิ์แต่ เวลาเรียนก็ให้เรียนนะครับแต่เขาเชื่อโซเชียลซะมากกว่านะครับเลยเกิดปัญหาในสังคมขณะนี้ฉะนั้นวันนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ได้มีโอกาสได้ ช่วยในการคิดช่วยทำร่วมกัน
อดีต เมื่อ 33 ปีที่แล้วผมเคยเป็นนักเทศน์ แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองห้ามคนดื่มเหล้ากินเหล้า คนร้องห่มร้องไห้ดีอกดีใจพอสึกออกมามากินเหล้าก็บอกบอกแล้ว ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง ที่จริงไม่ใช่อะไรหรอก ก็คืออยากเข้าสังคมอยากให้เขาชื่นชมที่ไหนได้กินครับ ตกนรกตอนนั้นเพราะว่ากินเหล้า ผมก็เลยเลิกเหล้าตั้งแต่วันนั้นได้9 ปีครับเพิ่งมากินอีก3 เดือนที่ผ่านมา ไอเหตุผลที่กินเพราะว่าคิดว่าถึงฤดูกาลเลือกใหม่แล้วจะหาพรรคพวกเมียก็เลยเลิกซะ
การเล่นกีฬาเล่นดนตรีหรือว่าการทำงานร่วมกันพวกทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่จะช่วยลดปัญหานะคะการเลิกเหล้านะคะเพราะว่าจะทำให้เขานะคะมีจิตใจอยู่ตรงที่แบบสิ่งที่เรานำมาให้เขาทำ เขาจะได้ มีแนวทางคิดนะคะว่าเวลาว่างเนี่ยเราจะหาอะไรที่แบบมันเป็นประโยชน์ในการทำดีกว่าการไปยุ่งกับอบายมุขอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันส่งผลเสียไปยังครอบครัวของเราทำให้ผู้คนนะคะมองครอบครัวของเราไม่ดีอีกด้วย
รั้วโรงเรียนเข้มแข็งแล้วรั้วบ้านก็ต้องแข็งแรง นะครับไม่น้อยกว่ารั้วโรงเรียนรั้วบ้าน มีกฎหมายรองรับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมผมอยากให้มันเกิดอย่างน้อย2กิจกรรมที่ผมอยากจะนำเสนอที่ตรงนี้คือ นะครับ งานบุญปลอดเหล้า อยากจะให้ขุขันธ์อีก ทำเป็นตัวอย่างให้ได้นะครับประการที่สองสถานศึกษาปลอดเหล้า สถานศึกษาอำเภอขุขันธ์แสดงเจตจำนงด้วยกันว่าติดป้ายไปเลย เวลามีกิจกรรม ไม่ต้องมีเหล้า
แต่ทุกวันนี้ถ้าเราไปดูคนรวยๆนั่นแหละครับ งานศพของคนรวยๆจะไม่มีเหล้ามีที่เดียวมีแต่คนจนๆเหมือนเราเนี่ยแหละซื้อเหล้าให้เขากิน เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นงานบวชปลอดเหล้าแต่ตัวนี้ไม่ได้มาบังคับนะครับท่านอำเภอบอกไว้นะผมให้มานำเสนอท่านแล้วไปประชาคมกันเอาเอง ถ้าเริ่มต้นวันนี้ทำทันที
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนท่านผู้อำนวยการ บอกว่าสอนยากก็คือแต่จริงไม่ยากครับ ถ้าผู้ปกครอง ก็คือพ่อแม่ สังคมใหญ่ก็คือท่านนายอำเภอขันท่านเป็น พ่อ เมืองใหญ่ที่มาเริ่มต้นเพราะฉะนั้นขุขันธ์ได้เปรียบคนอื่นที่เราเริ่มต้นแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยนิดแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วอนาคตก็จะดีขึ้นนะครับ ก็คือเริ่มต้นด้วยการกระทำภาษาอังกฤษเขาว่า learning by doing เรียนด้วยการกระทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ พวกเราที่เป็นผู้นำและเริ่มก่อน แต่แล้วเยาวชน มันไม่เป็นอย่างนะครับ ถ้าเราไม่ทำทางให้เขาก่อนเขาเดินก็ขรุขระ
ผมเชื่อว่า ในวันนี้แม้แต่พระสงฆ์เอง ก็มาด้วยใจ ทุกท่านที่มาตรงนี้ก็มาด้วยใจเพื่อจะขับเคลื่อนตรงนี้ ให้เป็น จุดมุ่งหมายอันเดียวกันผมจึงพูดตลอดว่า ใจถ้าจะทำมันต้องได้แน่นอนแต่เมื่อไรใจไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นที่มาทุกคนวันนี้ผมเชื่อว่ามาด้วยใจแล้วงานนี้จะต้องสำเร็จลุล่วงอำเภอขุขันธ์ต้องเป็นอำเภอที่สะอาดอำเภอที่น่าอยู่ตลอดไป
เรื่องเหล้านี่ มันต้นแบบมันดีก็ไม่ดีก็อยู่ที่ผู้นำ ผู้นำพระตัดไป ผู้นำโยมว่ากันตั้งแต่ ผู้นำทุกกลุ่ม ทุกองค์กรเนี่ย โดยเฉพาะแต่ว่าระดับล่างมาแต่มาจะนำเฉพาะ ระดับหมู่บ้านดีกว่าไม่ต้องเอาสูงเกินไป
วันนี้เรามา จัดเวทีส่งเสริม การ งดเหล้า ในการบวชการกุศลต่างๆที่เรา รณรงค์กันมาแล้ว เรามาเห็นว่าดีแล้ว ดีแล้วเรามาทำถ้าไม่ทำแล้วใครจะทำ เพราะฉะนั้นผู้นำ ทางฝ่ายอาณาจักร ได้เริ่มต้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรามา เสวนากันเพื่อให้เกิดความ สมัครสมานสามัคคี ในการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันในการพัฒนา ตามโครงการที่ทางอำเภอได้จัด ร่วมกัน ขอให้ท่าน ทุกฝ่ายทุกหน่วย เอาใจใส่ ในการทำหน้าที่ เกี่ยวกับการ รณรงค์ ทั้งสามฝ่าย ก็ฝ่ายบ้านเมืองฝ่ายศาสนจักรและฝ่าย ของประชาชนทุกหมู่เหล่านะ เพื่อที่จะให้ เมืองขุขันธ์เป็นที่น่าอยู่น่าอาศัย น่าอยู่ คนเราอยู่ไม่ได้นานหรอก อยู่ไม่ได้นานเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา ไม่มีใครที่จะหลบพ้นได้ในสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตายเราก็ต้องทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ในการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆที่จะทำให้บ้านเมืองของเรามีความเจริญรุ่งเรืองอาตมาภาพขอแสดงความชื่นชมยินดีกับคณะที่มาร่วม เสวนาในวันนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละจงทุกคนทุกท่านทุกประการเถิด
ข้าพเจ้า นายเชษชัยหนองพอ ตำแหน่ง และ คณะประชาสังคมขุขันธ์ ขอแสดงเจตนารมณ์ดังนี้ 1. จะร่วมทำให้เกิดการเลิกเหล้า ลดเหล้า ในเมืองขุขันธ์ 2. จะร่วมทำให้ เกิด งานบวชปลอดเหล้า ในเมืองขุขันธ์ 3. จะร่วมทำให้เกิดกิจกรรม และกลุ่มอาชีพของเยาวชน โดยคนสามวัยได้แก่ เยาวชน วัยกลางคน และผู้สูงวัย
ทำบุญมาด้วยดีแล้วอย่าท้อถอย บุญสั่งสมบ่อยๆคงไม่น้อยคุณค่า มีเงินไม่มีบุญนี้ไม่เคยกันท่า ทำบุญด้วยปัญญาภาวนานี้อย่าลืมเลือน